こんにちは。はじめまして。私はナテ
They are nice.
เป็น私はเบญจมาโนกักุเซเดสก็เป็นนักเรียนโรงเรียนเบญจมาราชา ก็เรียนอยู่ชั้นม.5 ค่ะ รู้จัก ProLanguage ผ่านทางอินเทอร์เน็ตค่ะ ก็เลยสนใจแล้วก็มาลองเรียนดูค่ะ อันนี้เริ่มคอร์สที่1ค่ะ ก็ครูฮารุโกะก็สอนเป็นกันเองอะค่ะ แล้วก็เป็นครูที่
They like to talk to me.
เวลาไม่เข้าใจก็จะสอนจนกว่าจะเข้าใจ